ใครต้องการใช้แคลเซียมมากขึ้น หรือป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ในอนาคตนะครับผม อ่าวันนี้ผมขอแนะนำตัวแคลเซียมปะการังนะครับจากประเทศญี่ปุ่น ก็ใช้เองมาสองปีแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะนำเสนอ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูดซึมได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมใครที่รู้จักแคลเซียม L-threonate นะครับผมอยากจะ ให้รู้จักตัวแคลเซียมปะการังตัวนี้ด้วยนะครับผมมันดูดซึมได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายไม่มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะครับถ้า ถ้าเรา safe safe หน่อยก็จะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมไปด้วยนะครับสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยที่อาจจะ รู้ตัวนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยทานได้ไม่ถึงแปดร้อยมิลลิกรัมนะครับต่อหนึ่งวันก็ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ในคนอาจจะเป็นคนท้องที่ต้องการวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งวันเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเสริมตัวนี้เข้าไปได้วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะครับโดยหนึ่งแคปซูลจะมีแคลเซียมนะครับอยู่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเลยนะครับผมอ่า ก็ต้องบอกว่ามันดูดซึมได้ดีเพราะว่าปัจจัยที่หนึ่งเลยนะครับ มันอาจจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแต่ว่ามันมีธาตุรองอย่างแมกนีเซียมนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยลดการเป็นตะคริวช่วยให้ร่างกายนะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจาก ตัวแมกนีเซียมนะครับเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับหลายๆคนก็จะรู้จักตัวแมกนีเซียมดีนะครับซึ่งมันอยู่ในแคลเซียมปะการังเนาะสีขาวนะต้องวงเล็บว่าเป็นสีขาวด้วยนะครับข้อที่สองเลยหมายความว่าตัวแคลเซียมปะการังเนี้ยมันมีโครงสร้างนะครับที่คล้ายกับแคลเซียมในร่างกายมนุษย์มากนะครับมันจึงเข้ากับร่างกายของมนุษย์ได้ดีมากนะครับแล้วก็ข้อที่สามเลยนะครับกระบวนการของประเทศญี่ปุ่นเขามีการบดละเอียดนะครับหรือว่าอนุภาคของคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมันจะค่อนข้าง เล็กกว่าคาร์บอเนตโดยปกติทั่วๆไปนะครับการดูดซึมจะค่อนข้าง ได้ง่ายแล้วก็เร็วนะครับผมอ่าอันนี้ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองมีการทานมา รู้สึกได้นะครับค่อนข้างในช่วงอาทิตย์แรกก็คือเกี่ยวกับฟันนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยมีการทานเพราะว่าลดอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับผมค่อนข้างมีอาการปวดเมื่อยรุนแรงผมก็นำมาใช้นะครับจาก เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็หวังในเรื่องของการเสริมแคลเซียมไปด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์หลายๆต่อเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ป้องกันโรคกระดูกพรุนก็ทานแค่วันละหนึ่งแคปซูลหรือสองแคปซูลนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวัน ใช้แคลเซียมมีการทานแคลเซียมมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมหลายๆคนนะครับก็จะกังวลในเรื่องของท้องผูกได้นะครับในการกินแคลเซียมเข้าไปเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีผลแบบนั้นให้เกิดขึ้นนะครับอาจจะ <clears throat> กลับกันได้นะบางคนอาจจะถ่ายดีขึ้นถ่ายนิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ผลจากธาตุ แร่ธาตุที่อยู่ในตัวแคลเซียม ปะการังนี้นะครับหรือว่าจะมีแมกนีเซียมผสมอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยปรับการทำงานของร่างกายด้วยนะให้มันเป็นไปอย่างปกตินะครับหรือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมอ่ะ แล้วก็หนึ่งกล่องนี้นะครับมีสามสิบแคปซูลราคาปกตินะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทานแคลเซียมอย่างปลอดภัยแล้วก็ทานได้ในทุกๆวันนะครับ